สวัสดีครับ ผมอ็อฟหวานเจี๊ยบนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพาะไข่ไรน้ำนางฟ้านะครับ มีประโยชน์ต่อลูกปลานะครับ แรกเกิดสามารถเอาไปอนุบาลลูกปลาได้เลย ถ้าใครต้องการติดต่อผมได้นะครับ ทางแอปบ้านฟ้าอ็อฟหวานเจี๊ยบ หรือไม่ก็ปลากัดสระบุรี วัตถุดิบก็คือไข่ไรน้ำนางฟ้า แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ที่พัก ไว้แล้ว หรือใครไม่สะดวก สามารถใช้ น้ำดื่ม มาเพาะได้นะครับ อันนี้ผมจะ เพาะ ไว้ประมาณ2ช้อน 2ช้อนนี่นะฮะแล้วก็คนไข่ ให้สัมผัส น้ำ แล้วก็เขี่ย ที่เกาะข้างๆโหลนะฮะ อัตรา การเพาะ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เวลาในการฟักอยู่ที่ประมาณ 12-24 ชั่วโมงนะฮะ เราเพาะทิ้งไว้แล้วก็พรุ่งนี้ มาดู ในกรณีที่ ออกมาเป็นตัวเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเอาสลิงหรือไปเทลงในบ่ออนุบาลลูกปลาได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ประโยชน์นะครับ มันมีสารเร่งแดงอยู่ในตัวเหมาะสำหรับปลากัด แล้วก็ปลาหมอสี แล้วก็ปลา หางนกยุงปลาสอด ตัวนี้สามารถเอาไปอนุบาลลูกปลาได้เลยนะฮะ ประโยชน์มากมายครับ ข้อดี คือง่าย ต่อการเพาะไม่เหมือนอาร์ทิเมียต้องใส่เกลือแล้วก็นำไปเป่า ออกทิ้งไว้ผมว่ามันยุ่งยากครับ นี่ครับ จบ ทุกอย่าง แล้วก็รวดเร็วด้วยครับฟักตัวเป็นไว ในกรณีที่ เอาไปอนุบาลลูกปลาแล้วเหลือ ในกรณีที่คนที่มีน้ำเขียวอยู่แล้ว สามารถนำตัวอ่อน ที่เหลือนะฮะ ไปใส่กระมัง น้ำที่เตรียมไว้ แล้วก็เอาน้ำเขียวให้มันกินครับง่าย และมีประโยชน์ต่อปลา แล้วสามารถเก็บไข่ เอาไปเป็นหัวเชื้อในรุ่นต่อๆไปได้ครับเราไม่ต้องไปซื้อเราไม่ต้องไปหาต่อเลยฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับว่า ผล ที่เราเพาะจะเป็นยังไง วันนี้ก็ ถ้าใครต้องการติดต่อได้นะครับ อ็อฟหวานเจี๊ยบหรือบ้าน ปลากัดสระบุรี มีทั้ง หัวเชื้อน้ำเขียวลอยคอเลล่าไข่ไรน้ำนางฟ้าและไข่ไรแดงนะครับ ใครต้องการ จะนำไปเพาะ สามารถโทร มาคุยและปรึกษาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่าจะเพาะเป็นตัวอัตราการเพาะดีขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ